ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมยืนตรงและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันค่ะ
โนพระภูมิอานุญาดิเรกบรมจักรี พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผล พระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลข้าประสงค์ใด จงสฤษ ลัง หวังไว้หาฤทัย หยุดใจถวายชัย ชัยโย
เราเดินทางกันมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนแห่งความทรงจำกับเชียงใหม่เคาท์ดาวน์ 2026 ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และมาพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปนะครับ Ladies and gentlemen, we come to the last of this event. On behalf of Chiang Mai Municipalities, we would like to thank you so much, all tourists who come from around the world, and see you guys for next time. Have a good trip journey back. See you for the next time. Good night. เจอกันโอกาสต่อไปนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ